ลูกสองแล้วค่ะดาราสาวหลั่งน้ำตาเห็นหน้าลูกครั้งแรก เป็นแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับอดีตนางเอกอย่างแนทเอวิตราโดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ แปด สิงหาคม ที่ผ่านมาแนทได้คลอดลูกคนที่สองพร้อมกับประกาศข่าวดีลงอินสตาแกรมส่วนตัวแนทเอวิตราว่า Welcome to a whole new world a new fantastic point of view วางแผนจะคลอดธรรมชาติเลยต้องอดทนรอคอยไม่รู้ว่าเวลาสำคัญจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่แล้วพอเข้าสู่ช่วงวัน flash sale เพิ่งเข้านอนไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็มีอาการน้ำเดินสะดุ้งรีบลุกจากเตียง เรียกสามีให้เปิดไฟเป็นการใหญ่ โนอาก็พลอยตกใจตะโกนทั่วห้องว่าแม่ฉี่ราดราดราดต้องหันไปบอกว่า ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าน้องโนเอลกำลังจะคลอด อ่านว่าโนเอลเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าคริสต์มาส เพราะเริ่มรู้ว่าตั้งท้องในเดือนธันวาคม พอมาถึงโรงพยาบาลคุณหมอเข้าตรวจตอนเช้ามืดบอกว่าปากมดลูกเปิดน้อยแต่ควรผ่าคลอดออกโดยเร็ว เดี๋ยวเด็กติดเชื้อผ่าก็ผ่าเนื้อทีมคลอดจัดการเตรียมทุกอย่างและผ่าเสร็จ ลูกชายคนที่สองได้ออกมาดูโลกในวันที่ แปด เดือน แปด เวลา แปดโมงแปดนาทีค่ะ ส่วนชื่อจริงของลูกชายก็มีเพื่อนๆถามเข้ามา แต่แนทเพิ่งหายมึนยานอนหลับเลยขอตอบตอนนี้ว่า ตั้งชื่อจริงให้ออกเสียงใกล้เคียงกับลูกคนแรกที่ชื่ออนาคินอนากินตัวละครหลักจากเรื่องสตาร์วอร์ ตอนนั้นตั้งชื่อนี้เอาใจคุณพ่อลูกอ่อนยุคนี้ที่ชื่นชอบหนังไซไฟมหากาพย์เรื่องนี้กันยกใหญ่ พอมีน้องโนเอลก็หาชื่อที่ออกเสียงคล้ายๆกันแต่ขอตั้งตามใจตัวเองบ้างที่ชอบเรื่องแฟรี่เทลว่าอลาดินอลาดิน ตอนนี้เลยเป็นแม่ลูกตัวเอวิตราอนาคินอลาดิน ไม่บอกก็รู้เนอะว่าชอบดูหนังดูละครกันมากๆ